สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อหรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พังลาวและพังไทยต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนา คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้อยู่ไกลกันที่หักเพลงกันคือเก่าเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อก็ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากะ ช่วงค่ำๆแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิสามโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็เมื่อมาบอกมือบอกวันกันพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยปีใหม่ฮอดแล้วเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยสวัสดี เอฟ ซี เฮา ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนากับมาค่อยคำยามแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยมาพบมาพ้อกันสบายดีทุกคนเด้อ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากับมาตำข้าวกำพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้เมื่อบ้านพ่อแม่พี่น้องเลยเมื่อเอาข้าวกำมาตำ เมื่อคืนนี้ก็มีบุญแจกบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย บุญพี่นางแม่น้องดิงเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะที่คน เอฟ ซี เฮาไปถ่ายรับดูหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องหลายๆช่องเนาะ แต่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาน่ะบ่ได้ไปถ่ายทำพ่อแม่พี่น้องเลยบ่มีเวลาเนาะ แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาน่ะบ่ได้เคยไปถ่ายทางใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ถ่ายธรรมชาติโอกาสอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะโดย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่เคยถ่ายทำทางใดพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าไปเล็กน้อย คันว่าได้ไปพ่อคบคบพ่อก็ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเลยบ่คบบ่พ่อก็ได้ตั้งใจไปแม่ใหญ่จันดาบ้านนายังบ่เคยไปจ้าเทื่อพ่อแม่พี่น้องเลยโดย เมื่อคืนนี้ก็ได้เมื่อบ้านเนาะเมื่อบุญแจกแม่ แจกแม่อันเท้าน้อยเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องนางน้อยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะผิดพลาดเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มือโมบุญโมทานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ ฮอดจอดถึงเนาะเพิ่นเพเพิ่นหยังฮอดแล้วก็แม่จันดาบ้านนาก็ได้เมื่อทำบุญทำทานน้ำเพิ่นเนาะ พี่นางแม่น้องดิงเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นบ้านเดียวกันกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ <coughs> วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้เปิดคลิปออกมาก็ สิได้โอ้ลมนำ เอฟ ซี เฮาทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายๆคนเข้ามาเบิ่งช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ ก็ขอกราบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เฮาฝากช่องเลยเด้อเนาะ ยังช่องน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเปิดกำลังเปิดช่องใหม่เนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ ก็หากสิตั้งช่องใหม่พ่อแม่พี่น้องยังบ่ทันได้โด่งได้ดังเนาะยังบ่ทันได้ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดือนเดียวก็ยังบ่ได้เนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาได้ตำข้าวกำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิแต่งงมแต่งงานลูกสาวหั่นแหละเนาะ ได้เมื่อเอาข้าวกำมาตำพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ก็เมื่อนอนบ้านนอนซองเนาะ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาตำข้าวกำผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องวันนี้ หาโทรแม่น้องบิวเพิ่นก็จักไปทางใดสมอยจัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นไปทางใดเด้อแต่เก่าทุกมื้อทุกวันก็สิได้มากินข้าวร่วมกันทุกวันเนาะ มานี่นั่นจักไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเจ้ยเพิ่นก็ได้ จงใส่ก็สิออกไปบ้านไปช่องเพิ่นพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเดินเป็นพุ่นแหละ มานี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ บ่อยากเว้าอย่างไรพ่อแม่พี่น้อง <coughs> จะได้มาตำข้าวกำกันเนาะ นี่แม่จันดาบ้านนาก็ได้เมื่อเอาข้าวกำมาตำแล้วก็จะได้ไปตัดฉากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปตัดไม้แดงมา นักไม้กับพ่อเฮงพ่อแม่พี่น้องเลย มาตำข้าวกำกัน มาสิเฮ็ด แต่งงานลูกสาวพ่อแม่พี่น้อง ไผมาอยากร่วมงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยอยากมาร่วมงานนำ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะเบิ่ง เอฟ ซี เฮาหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเฮาเนาะ อยากมาร่วมงานมัดแขนลูกสาวเนาะสิแต่งงานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะลาวเฮาก็สิเป็นจังซี่เนาะ แต่ก็สิได้มาตำข้าวกำพอได้หนึ่ง สู่พ่อแม่พี่น้องเฮาที่เฮาไปฮอดจอดถึงเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโทรเฮาไปเว้าเพิ่นมาเนาะ มามัดแขนลูกสาวละลูกอันลูกสาวกกพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ได้มามัดแขนลูกสาวกกแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอาคนต่างบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้เอาคนกับบ้านเนาะโดย มันนี่ก็จะได้มัดแขนเนาะได้ออกค่ะออกคลิปเว้า ทำช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเองเนาะ ได้มัดแขนวันที่ เช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดือนสกลเนาะ ถึงวันที่เช้า แล้วก็เป็นวันเสาร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้เป็นเดือนสองลาวเฮาออกมาสิบค่ำมือเก้าค่ำนะสิครบสิงั้นพ่อแม่พี่น้องได้หนึ่งข้าวกำเลี้ยงอัน มาร่วมงานนำกันทุกคนนั่นแหละเนาะ แล้วก็สิมีหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวปอกข้าวปุ้นเนาะข้าวต้มขนมเฮานี่แหละ ได้เลี้ยงหมู่หลายๆอย่างอยู่เนาะ แล้วก็จักไผได้กินบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเลย ก็มาร่วมงานนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทาง ทางลาวฝั่งไทยเนาะ อันนี้พ่อแม่แม่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาตำข้าวกำผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องอยู่โฮมงิ้วใหญ่เฮาคือเก่าคือเดิม แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้ไปถ่ายทำทางใดเด้อถ่ายธรรมชาติโอกาสบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยากมีเสียงเพลงเสียงลำเนาะก็ธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาตลอดเนาะ บ่ให้ข่มโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ไปหาพัดเข่าก้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตำแดกแล้วเนาะคกหนึ่งกินนี่ นี่ไปตัดไม้มาก็ตำปวดบัดพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ โอ้ยโปวดโพพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเว้ากินนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่า ลงแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเนาะคำมาลงกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นวันที่สิบเก้านะมือครบมืองันเนาะเป็นวันที่สิบนั่น เป็นวันที่สิบ อันโมเมน ออกไม่สิบค่ำเนาะเป็นวันที่ มือกินมืออัน อยู่อลีเนี่ยเป็นวันที่เช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องออกไม่สิบค่ำเป็นวันที่ สิบเก้านะมือครบมืองันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลืมเนาะโดย ในว่าเว้าแล้วก็คือว่าบ่ได้เว้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลงลงลืมลืมเด้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนากระเฒ่าแก่หลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสี่สิบปลายเด้อเนาะ ก็ลงคิดลงพ่อพ่อแม่พี่น้องคนเฮากินเป็นนัวหลายบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องโอเคพัดเข่าก่อนเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยทุกคน เอฟ ซี เฮาผู้เคยบ่เคยเห็นเคยชมเนาะบ่เคยเบิ่งนะพ่อแม่พี่น้องนี่คกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คกอันที่เฮาตำส้มตำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ใหญ่เติบอยู่ แต่ก็เฮาก็ได้มาเอามาตำข้าวก่ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลงมาตำข้าวก่ำใส่ วันนี้ก็จะได้ไปตัดไม้มาบากใหญ่พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย เราเอาครึ่งหนึงบ่เราครึ่งหนึงเนาะให้มันหนัก ไม่ดิบพ่อแม่พี่น้องตามปวดบดเคนนี่ ตามผู้เดียวโอ้ยเมื่อยเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเป็นจังไดพัดเข่าก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ได้มาให้ เอฟ ซี เขาดับดูเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง ตำข้าวกำกันฮะก็ได้ซ้ำนี่เนาะ ได้เติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อตำเบิดนี่ก็สิได้เติบพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้มันยังจะได้บ้านหน้าก็จะได้ไปพัดเข่าก้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะสิขอตบสต็อปกล้องไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาบากันใหม่อีกครั้งหน้า อ่ะวันนี้ก็จะได้มาใส่เข่า ใส่เข่าพ่อแม่พี่น้องเลยเมืองลาวเขาเนาะ ก็สิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเลย มาใส่เข่าก่อนอะพัดแล้วพ่อแม่พี่น้องเข่ากำเนาะมันก็อยากเห็นบันไดพ่อแม่พี่น้องเลยหน้าหน้าดำเนาะ <laughs> มันดำพ่อแม่พี่น้องเลย ก็สิเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องแต่ข้าวหมูลานเขาเนาะ นั่งใส่ก็บ่อยากรอดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย สิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตำข้าวกำก็เพื่อจะได้กิน อุ้ยบ่ของง่ายๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ของง่ายๆพอดีเว้าน่ะง่ายอยู่เนาะแต่ว่าเฮ็ดบ่ง่ายได้พ่อแม่พี่น้อง บัดไปสั่งอันนี้ เจ้าบัดสิมากัดกุบข่อยซะบ่กุบข่อยปะเมียนนี่ โอ้ยมากันสัตว์จงหองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพกัดกุบ ใส่แล้วก็สิเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้อง อืม อืม อืมพี่น้องเอ้ย ได้เด้เนาะนี่ ว่าลายแท้เด้เนาะใส่บ่ออกบ่เป็น พี่น้องเอ้ย ใส่ก็ได้ อืม ได้เก็บเอาไปที่เนาะ บ่รอดให้พี่น้องเอ้ย อืม ตำอีกก่อนเนาะ ตำอีกครกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้เละเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยเมื่อยลาย ตำข้าวกำกับเพื่อจะได้กิน พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ตึ ได้อยู่บ่หัวหนึ่งเนาะ อ้าว สั่งเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จะสมีจะได้มาตำข้าวกำอีกก้อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ จะได้พังร้องพังล่ำกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ในจันดาบ้านนาก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปเป็นยังจันดาบ้านนาคลิปธรรมชาติเด้อพ่อแม่พี่น้องจะมีเสียงเพลงเสียงล่ำสลับซับซ้อนเข้ามาเนาะ ตำข้าวกำนั่งพังล่ำพังร้องพ่อแม่พี่น้องเลย อยู่ผู้เดียวเงาเนาะโดยก็เลยได้เปิดล่ำเปิดเพลงเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเลย แต่เข้ามาเบิ่งช่องยูทูบเป็นยังจันดาบ้านนาน่ะบ่เฒ่าบ่โอ้เด้อพ่อแม่พี่น้องหนุ่มตลอดเลย
โอ้ย บัดนี้ฟังก่อนญาตินั้นพี่น้อง
นั่งตามข้าวกำมือผู้เดียวเงาพ่อแม่พี่น้องก็เลยเปิดลำเนาะ
ในท้องถิ่นนั้นเขตลาว เฮาเด้อคำเอ้ย บอกว่าหลานสิไขนะคำจาอ้อยพญาลำเกี่ยว
เชิญ
ลอยนางสาวคำมวนดอกไอ้น้องพอแต่เดียวนั้นเห็นหน้าปัดขาวมาคือดอกนุน คอยว่าจริงแล้วน้อนั้นพี่น้องขันบุญหลายนั่นจังพอไว้บุญหน่อยสิบ่เห็นเจ้านั้นใดแพงเอ้ย
นั่งตำอยู่ห่มงิ้วใหญ่เฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันห่มใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้มามานั่งลิ้นอยู่นี่
สีเวินสาวผู้งามนั่นเอ้ยน้องพี่ลำมานั่นพันพ่ออยากขอจ่าดอกเว้าอวย
ตำทั้งนี้ตำทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นำเด้คำเอ้ย
ทั้งนี้เฮ็ดแหลมแห้งพุ่นเนาะมันก็เลยมุน
สีเป็นแม่เด้อบางน้อยโอ้ยของคอยอยู่บ่น้อง
สิได้ตำทั้งใหญ่นี่บัด ย้อนใส่อุ้ยกับโบเลกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำไปตำมากับโคกแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลอยนางสั่งมาจบนั่นกาดอไว้คิวต่อนั่นคอกลมเดี๋ยวเพิ่งผมนั่นล่างเลื่อนผัดดังอินเขียนเต็มมา
มามองลงโคกว่ายันตำปากมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่สนัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเบื้องนี่
สีเวินพี่น้ำเนมน้ำนอง
สนัดเบื้องขัวเนาะ
สายตาบ่ขาดวาง บอกว่ามาเห็นนางในมือนี้มาเห็นนางในเถื่อนี้อันสิ่งอ้ายอยากก้าวถามโอ้ยทั้งอ้ายอยากก้าวถาม
แม่จันดาบ้านนานะ
น้องบังเดคำเอ
บ่ได้ไปถ่ายทำ
้
เป็นสะพานบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปถ่าย
ย
เป็นสะพานคู่ฮักผู้สาวเปิดจอกเปิดใจไม่ห้างใหม่ๆแม่ใหญ่จันดาบ่ได้ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สายโยนสาวผู้งามไม่น้อง
แม่จันดาถ่ายคลิปธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่ายไปน้ำไห้น้ำนาถ่าย
อ้ายอยากถามดอกขาวน้อง ถามเข้าเฮือนพื้นเป็นเพดานวาดดอกไล่คำก่อนเดินวัน
เปลือกถ่ายมันถ่ายปลูกมะแตงมะเต้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปพบไปพ่อก็ได้ถ่ายอยู่เนาะคนเจ็บคนโชว์หรือว่าเป็นจังใดเล็กๆน้อยๆเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้ ย
หลานพวกหลานน้อยเฮาก็ได้ถ่ายทำลงอยู่เนาะ
คอยว่านอสัทธานั้นพี่น้อง
แต่หลายคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หลังคามุงนั้นดินคอใส่กระเจ
แต่ว่าแม่จันดาบ้านนาไม่ได้เป็นเจ้าเป็น
จำมันนะ
สะพานบุญคู่ฮัก เรือไปเป็นสะพาน บุญช่วยสู้คนทุกข์คนยาก
สีเวินกับทั้งตอนคือข่าวสีหัวเยานั้นเปฟางก่อนเด้อคำ
แม่จันดาบ้านนาไม่ได้ไปพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา ถ่ายธรรมชาติโอกาสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะ
ถามแถวทางนั้นก่อตั้ง ทั้งเสาพร้อมความลายเบียง
ไม่ซักให้ซาเด้อ เอฟ ซี เฮาผู้เข้ามารับดูช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
น้องก่อนเด้อนวลเอ้ย เจ้านางสาวผู้งามนั่นเอ้ยน้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากผลกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาทุกครั้งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถามเข้าเตียงนั้นเมียนตั้ง อันหมอนลายนะซ่อนเสือ
พอได้ถ่ายคลิปต่อไปเนาะ
เจ้าแล้วคำเอ้ยยังคอยเกี่ยวน้องความฝันไว้ขวัญน้องเข้าบ่อนนอนอยู่บ่แพงเอ้ย
จากเสียงลำมาจากเสียงตำเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเสียงตำเข่ากำ แม่จันดาบ้านนามักม่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวก็เหงาเนาะ
โอ้ย
ผมมีผู้ปากผู้เว้านำก็เลยฟังร้องฟังลำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลอยน้ำสาวผู้งามไม่น้อง ขอถามแน่ถามเข้าหัวมันอ่อนผู้ใดซ้อนนั้นเสียมกล เจ้าเด้คำเอ้ย
แต่เบื้องนี้บ่เฮิงพ่อแม่พี่น้องเบื้องซ้าย
บอกว่าถามแน่เด้อนั้นหมอมน้องอยากถามป่าน้องขี่อุ่นผู้ใดหุ่นนั้นก้นทางอ้างสาหลวงเอ้ย
แม่น้องเปียวเพิ่นก็สิกลับมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตามเบิ่งเนาะวันนี้ก็ยังบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คิงบ่าวสาวผู้งามไม่น้อง พี่อยากถามนางน้องมีแล้วบ่นั้นผัวสอนนอนนำแล้วล่ะ
เพิ่นไป ไปหาหนุ่มไทยเนาะ บ่แม่นไปหาหนุ่มไทยพ่อแม่พี่น้องว่าผิดพลาดเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
บอกว่ามีแล้วบ่นั้นลูกน้อย
ไปหา สาวไทยบ่าวลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแล้วบ่นั้นลูกน้อยโอ้ยมาหอยละตามนม
แต่ว่าบ่าวลาวไปเอา
เจ้าน้อคำ
สาวไทยอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิได้ไปมัดแขนแต่งงานกันอยู่พุ่นเนาะโดย เบิ่งคลิปเพิ่นว่า นี่ก็นาบ้านนาก็เอาเบิ่งเมื่อวานนี่เนาะ
คิงกบพี่อยากถามทั้งน้องมีแล้วบ่นั้นผัวสอนนอนนำจะเป็นคู่ ถามแน่ถามแน่เด้อนั่นบอกน้องมีแล้วบ่นั่นผู้รวยเอาปีกล้วยฟาดงาคำแล้วละบ่แพงเอ้ย ลอยนางสาวผู้งามไว้น้องคันหมอมีนั่นผัวสอนอยากขอเสยนั่นสมกิน เจ้าเด้แพงเอ้ย บอกว่าคันบ่มีนั่นผู้สอนอยากขอเขาเจ้าห่วมเฮือน
<laughs> เบิดกับสั่งบ่ลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาดปัดเลย นี่สิเป็นเพลงเด่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง พวกวัยรุ่นเฮาก็สิมักเพลงแบบนี้รำแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่คนเฒ่าเฮาน่ะสิบ่ค่อยมักปานใดพ่อแม่พี่น้องแบบนี้เนาะฟ้อนบ่เป็นนะ แต่ว่าเฮาใส่เสียงตู้เสียงเทปอะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิได้ฮดบักพริกอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องตำข้าวกำก็ยังบ่แล้วเนาะ เพราะว่าตำผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องมันก็นานแหลกนานแล้วเนาะ ถ้าบ่มีแฮง หลายเนาะ เราก็สิได้เปลี่ยนกันตำ ทำก็ยากหรอกพ่อแม่พี่น้องมันนี่จะดาว่าหน้านอนหน้าอยู่เนาะ <coughs> นี่จะถามมันนะรำคาญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักเพลงคนร้องนี่หลายเนาะบ่ฮู้ความ นี่จะถามมันนะสิได้เอาเพลงใหม่เนาะ
หากเจ้าบ่เอา น้องนี้หมดทางสิไป ผัวเอ้ยจงให้ อภัย เสียใจจึงมาหาเจ้า ผัวไม่เขาทิม เบิดค่าปันมาหัวเนา
หัวเนา
จึงกลับ มาหาผัวเก่า ขอยอมเจ้า สิขากะตาย น้องมาขอคืน ขออ่อนขอยอมปูยา สิขอแต่งขันสมมา หับสา
วันนี้จะได้ไปพัดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลาพา เปลี่ยนใจ อันที่ผ่านมา แม่นสู่ขาลังบ่ได้ น้องก็เลยตัดสินใจ ขอคืนมาหาผัวเก่า
เออมันภายหน้าได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากมืดจากลมเนาะพ่อแม่พี่น้องมันบางทีก็แจ้งบางทีก็บ่แจ้งเด้อก็มีจันดาบ้านนา ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมเนาะโดย อันนี้ก็ได้มีเสียงเพลงเสียงลำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังหลายๆเพลงพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะตำข้าวก็ปวดแขน จันดาบ้านนาก็สิได้มาพัดข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย้อนว่าความจนจึงลิ้นดนไปหาเหตุงาน คอยอายกันเด้อตะวันให้ไปเหตุงานอยู่จันทบุรี เมาส่วนมากไหม ในเงินหลายแต่งของคนดี แต่ว่าความหวังบ่มี ปีนี้บ่มีวีแวว ขอวอนน้องแก้ว ปีนี้เงินอายบ่พอ รออายจังน้อยได้บ่เงินอายบ่พอมาขอน้องแก้ว ถ้าอายแน่เด้อ อย่าเพ้อลอยกินเหมือนแมว เงินพ่อกระดองน้องแล้วไอ้นี้สิหวนคืนมา โศกอายบ่มี ปีนี้มักไม่บ่ลาย ผมเงินเก็บผลส่งขาย
ได้นั่งพัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้หลาย
สิยืนพัดไหนเนาะเมื่อยเลย
คือปีผ่านมา
ก็เลยนั่งพัดเอา
ไออยู่เมืองจันทร์ ทุกคืนวันพะเลนการดา เมืองไทยอยู่ไกลสุดฟ้า ไออยากมาหาน้องบังอ่อน อดใจไว้ ก่อน แม่ดวงสมรของอาย ถึงตัวของอายอยู่ไกล แต่ใจ อยู่ไกล งามงอ เงินพอมือใด สิกลับไปแต่งเจ้าแน่นอน อดใจรออายแน่ทอนจะเอาผัวก่อน
เมื่อยเมื่อยเมื่อยเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้กินข้าวกำข้าวกีกันเนาะ
รออายเถิดนา
ถ้าเขามาแย่งลายโอ้ยพอจังแข็งเนาะ ข้าวกำเขานี่ กำข้าวดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีงานแต่ละเฮือนแต่ละคนก็สิได้มีข้าวกำข้าวดำที่พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งเลี้ยงหมูเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้หมูมาคบมางานเนาะพอได้กินได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้เก็บข้าวโอ้หลายดีรอนี่ คือแต่ข้าวมาแย่งลาย
โศกอายบ่มี ปีนี้มักไม่ บ่หลาย ผมเงินเก็บผลส่งขายบ่ได้หลาย คือปีผ่านมา อายอยู่เมืองจันทร์ ทุกคืนวันพันเห็นการด่า เมืองไทยแดนไกลสุดฟ้า
นี่ก็จะได้ตำบางอันช่วงเที่ยงกับบ่ได้แม่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไออยากมา หาน้องบางเอออ่อน
ช่วงบ่ายเนาะแม่จันดาลงมาตำ บ่ายสองโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อดใจไว้ ก่อน แม่ดวงสมรของอาย
ได้เก็บข้าวกากข้าวไปสังออก
ทั้งตัวของอายอยู่ไกล
ตัวใดบ่เห็นก็จะได้ย่ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ใจ
มันดำคือกันเนาะเม็ดเพิ่นก็ได้
อยู่ไกล งามงอน
ถ้าตำลายมันก็ร่อนสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสิบ่ดำ
เงินพอมือใด
พอตำคักได้ก็มันสิเป็นขาวๆเบิดนะ
ที่กลับไป แต่งเจ้าแน่นอน อดใจรออายแน่ทอนอย่าเอาผัวก่อน
เพหมู่มาตำก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มี
รออาย เถิดนา
มันบ่หลายเนาะข้าวก็ได้ข้าวกำคู่เดียวนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำมาผู้เดียว เพหมู่มาก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ประมาทหมู่ประมาทคู่ดอกเนาะ เอาแต่เฮาหาเฮาว่าหมู่ก็มาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็จะได้มาขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮากันเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาผักหลายๆช่องเนาะผักเนื้อผักตัวนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกคนเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เขามาเบิ่งช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะผู้เขามาติดตามรับชมตลอดพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อฝากกดติดตามพอเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่าบัดนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ก็ผิดพลาดอาการใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ โดยอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขให้สุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทางใดก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอทำงานการคิดอันใดก็ขอให้ดงให้ดวงขึ้นเหนือเรื่องใต้ก็ขอให้ ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่าวันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ขอลาแล้วเนาะคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อเนาะโดยอ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ โดยกล่าวคำว่าสบายดี